ซี้ป่วนก๊วนรักผ้า ตอนมัมมี่คุณกุ้ง
ฮัลโหล
ว้ายกุ้ง วาย วายอะไรล่ะจ๊ะหล่อน นี่ค่ะกระเป๋าใบ
เออแต่แต่แต่อยู่อยู่อยู่ก่อนเลยนะ กระเป๋าเธอเนี่ยมันเด่นน้อยกว่ามือของเธอ เพราะฉะนั้นตอนนี้มือของเธอไปโดนอะไรมาคะยายกุ้ง
เนี่ยเวลาที่ฉันต้องซักผ้ามือเนี่ยฉันก็ซักเองนะคะขอบอกแต่พอซักเสร็จอะมันก็เป็นผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลยอะแบบ
นี่กุ้ง ถ้าเกิดว่าเธอรู้ตัวว่าเธอแพ้ผงซักฟอกน้ำยาซักผ้าเนี่ย เธอก็ใส่ถุงมือพลาสติกเวลาซักสิ ฉันก็เป็นบ่อย ฉันเคยเจอมาแล้วเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องซักเสื้อผ้าที่มันบางๆ อย่างเช่น ผ้าชีฟองที่มันจะต้องดูแลเรื่องของใยผ้าเวลาซัก แล้วเราใช้ผงซักฟอกที่มันแรงเกินไป มันก็ทำให้เราเนี่ยระคายเคืองผิว แล้วก็ระคายเคืองเวลาซัก ที่สำคัญเวลาสวมใส่เสื้อผ้าด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะ
ฉันก็รู้นะสิว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรที่ปลอดภัยสำหรับฉันน่ะ
นี่ยังไงล่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าไฟไลน์ My and Care สูตรอ่อนโยนต่อเนื้อผ้า ไม่ระคายเคืองต่อผิว ที่สำคัญเนี่ยนะ ทดสอบทางการแพทย์แล้วว่าอ่อนโยนต่อผิวด้วยจ้า
แต่ว่าสูตรอ่อนโยนแบบเนี้ยแล้วมันจะซักผ้าสะอาดได้จริงๆหรอ
ได้สิ ไฟไลน์เนี่ยนะ ไม่ว่าสูตรไหนก็ขจัดคราบสะอาดหมดจดไม่ต้องกังวล
ฟังอย่างนี้ก็สบายใจหน่อยฉันน่ะชอบคิดว่าน้ำยาซักผ้าสูตรอ่อนโยนน่ะก็จะซักได้แต่คราบเบาๆสิ
นี่ทุกคน นี่อะไร ไฟไลน์นะ เขาคันเทพ
เขาคัน
ไฟไลน์ My and Care สะอาดหอมโดนใจ
สะอาดหอมโดนใจ
ไม่ระคายเคืองผิว